สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ น้ำสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งร้านเนาะพี่น้องเนาะร้านที่ว่า บ่อนที่น้ำเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะว่าปรับปรุงร้านใหม่นะฮอดไสแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่า สิงามส่ำใดเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน ก่อนสิไปเบิ่ง อันร้านใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้ำสิพามาเบิ่งกบก่อนเนาะพี่น้องกบ กบอันเมื่อวานนี้ก็จะมาส่งพี่น้องกบที่ว่าขายอยู่ในร้านนี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องกบเป็นตะแพงตะแพงเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องกบหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเดี๋ยวสิถ่ายกบให้เบิ่งก่อนแล้วก็จังสิพาไป ปั๊บเอ้ยบ่แม่นปั๊บอัปเดตร้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องอยากสิบอกว่าอากาศร้อนมากเด้อพี่น้องร้อนร้อน ร้อนผัดบ่มีบ่มีลม อ้าวพี่น้องแล้วก็มีแดดเนาะ อันมี เอฟ ซี บางคนเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาว่าช่วงนี้บ่ค่อยเห็นสนามอัพคลิปสงสัยติดผู้บ่าวอายุหกสิบบ่แม่นเด้อช่วงนี้ บ่แม่นว่าติดผู้บ่าวดอกช่วงนี้นะเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่า บ่ได้ค่อยอัพคลิปลงหลายปานใด บ่มีเด้อค่ะหกสิบบ่มีมีแต่หกสิบห้าพุ่นใดว่าหยอกว่าหยอกเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด หน้าตาร้านใหม่เฮาเนาะสิงามส่ำใดเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมกัน เดี๋ยวน้ำสิพามาอัปเดตแล้วก็เบิ่งผู้บ่าวยกโต๊ะนำเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้หนุ่มๆเพิ่นกำลังยกโต๊ะอยู่เนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเลย กบอยู่ในร้านนี่นะพี่น้อง เอฟเอฟเอฟอุบอุบอุบอุ้ยพี่น้องมือเลย กบอันนี้นี่พี่น้อง ฮึบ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  <laughs> มึงเนี่ยพี่น้อง ไผสิเอาไปเลี้ยง หรือว่าสิสั่งเป็นเมนูอาหารก็ได้เด้อพี่น้องมีผัดกบทอดกบผัดกะเพราก็ได้เด้อพี่น้อง เออเบิ่งนี่เห็นบ่ตะปูอยู่พี่น้อง ตะปูตะปาดอยู่นี่นะ ตะปูตะปาดอยู่พี่น้อง นี่ก็กำลังขนโตเขาเนาะพี่น้องเพราะว่ามุงหลังคาก็แล้วแล้วแล้วก็ปูตากะโลก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง อันนั้นเจ้าของร้านนะคะได้ยินเสียงโทรศัพท์ อันนั้นเจ้าของร้านนะคะ สวยงามพี่น้อง ตอนนี้กำลังยกโต๊ะยกตังเขา แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วกำแพงเนาะพี่น้อง
ต้มต้มยำพุงปลาช่อน น้ำน้ำใสน้ำข้นครับ ครับผม
หนักไหมจ๊ะ
โอ้ย ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยไม่ช่วยเลย
อ๋อขอเวลาสิบนาทีนะ
เออ
ทำงานก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนกล้ามทั้งวัน
คนสองสี่
เออ
แล้วขนสหรัฐกับแอฟริกาใต้ผสมกัน
อันนี้เจ้าของร้านนะคะ เจ้าของร้านนั่งอยู่นะคะ <laughs> เจ้าของร้านเป็นนางกวักนะคะ กำลังเรียกลูกค้าเข้ามา สวย สวยไหมพี่มิ้น
สวย
ต่าง
มากันเยอะๆนะคะ
ต่างกันเนาะ ต่างกันกับ
เออลืมลืมถ่าย before after เลยนะ
หกโมงสิบห้ามารับนะ
ต่าง
ก่อน แบบถ่าย
ค่อยทำตอนใกล้ๆ
ถ่าย
ไม่ต้องรีบ
ตอนเหมือนเดิมเอ้ยรูปเหมือนเดิมก็มีอยู่ใช่ไหมหวี
อะไรครับ
รูปเดิมอ่ะ
มีอยู่พอมีอยู่เดี๋ยวมาเทียบเลย
ก็มันก็คนละร้านเลยไม่ใช่ร้านนี้
พูดแบบจริง
ไม่ต้องกินยานอนหลับเลยวันเนี้ย
ๆย่อยเลยทีนี้
เดินเข้าไปออกเนี่ย
นี่ต้องซื้อ
ตอนนี้กำลัง
ซื้อมาเลยนะ
ยกย้าย
เดี๋ยวผมทาให้ โอ้ยใหม่
ก็ ก็ได้อยู่นะเนาะพี่มิ้น โต๊ะน่ะเออ
ถ้ามองด้วยสายตานะ
มา
ไอเนี่ยแม่ต้องสลับที่กัน
ไหน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเคลียร์อันนี้
เอามา เอามา
โอ้ยตรงนี้ไปแล้วตรงกลาง
ดูดีกว่าเก่าแห้ง ดูดีกว่าเก่าพี่น้องเรือเรือนี่เรือกอกำแพงเนาะกอกำแพงโคมไฟกับไฟใหม่พี่น้อง โคมไฟกับไฟใหม่เปลี่ยนใหม่เบิด
อยู่ตรงไหนเนาะ
บ่าวเขมรบ่าวลาวบ่าวพม่า
เป็นงูเลย
บ่าวไทย
เฮ้ยคนละชุดกันนะ ไม่ใช่นั่นโน่นชุดโน่น
เอาไป
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ๋อนี่ได้แล้วสองชุด
เดี๋ยวนี่เลย
อ่าแล้วไม่เอาโต๊ะตัวตัวนี้ให้มันเสร็จก่อนนะ
เนี่ยมาแล้ว
เห็นไหม แบกเล่นอ่ะ
ออกกำลังกายยามเย็น
ไม่ใช่มันมันทับอยู่ไง
มันอยู่ข้างในไง
อยู่ข้างล่างไง มันทับอยู่ข้างล่าง
เราเอาน้
เฮ้ยส่งมาได้ไหมเนี่ย ส่งมาเลย
ไปขึ้นขึ้นขึ้นแต่ตรงนั้น
ขึ้นมาส่งมา
ำพี่พอไปรับงานกันเนาะ
ยกขึ้นนิดนึง
ต้นไม้ต้นไม้
กำแพงก็ต้องก่ออีกใช่ไหมปะ
ตอนนี้ป่ะ
หืม
กำแพง
ก่อ
อันนี้เบา
ต้องยกโต๊ะเข้าก่อนนะถูกแล้วเดี๋ยวก็ทำ
อ๋อ
มา
รั้วไง
ลงมา
อ๋อทำรั้วทำรั้ว เรือรั้ว
ไม่รู้ไม่แน่เมื่อคืนหมาเข้ามาลื้อคุยขยะหมดเลย
หมาแม่งมาแล้วมีหมา
มาอีกแล้วเหรอตัวนั้นอะ
ออกมาตัวแล้ว
ไม่รู้ตัวไหนเข้ามา
กัดขยะ
ไม่รู้คืนนี้จะเข้ามา
แมวหรือเปล่าป้า แมวหรือเปล่า
ขยะที่เราวางไว้อะ
เออเบิ่งสภาพในห้องพี่น้อง
ทิ้งวางไว้สองถุงนะ
ตรงนี้ก็
อ้าว
ตรงนี้เลย
รกขนาด
โคตรแสบเลย
นี่
ไอ้นนท์ว่าตามใจ
เพราะว่ายังบ่ทันได้เคลียร์
แต่ตรงนี้คือนะคะ
ก็จะเละเทะประมาณนี้แหละพี่น้อง
คุยเลย หมากลางซอยนี่แหละ
ตอน
เออไปทางนอกเนาะ
โค้งมันมาแล้วตัวนึง
อ๋อใช่ไหมตัวสีน้ำตาลใช่ไหมแดง
สีแดงอ่ะ เออสีน้ำตาลอ่ะ มันเข้าไปในป่าแล้วแล้วมันจะมา
หมาใครไม่รู้หมา
กับเรือเทพื้นอยู่นี่อยู่นี่ยังสิเทพื้นใหม่ เทพื้นปูน
มีรีวิวเหรอรีวิว
นี่นี่นี่กางเกง
รีวิวร้าน
เก้าอี้ไปไหนอะ
ในห้อง
อ๋อ
เอาไปเก็บอยู่ในห้องหมดเลย
สวยกว่าเดิมเด้อ
เอานี่สองตัวอะไรไปไหน
ในห้องนี้นางบอก
นี่ห้อง
หมดนี่เลย
โอ้
ฮะ
เตะถังขยะ
ก็พอดีถ้าเราต้องเก่า
นี่อยู่ตรงกลาง
พอดีเนาะป้า
ๆใต้โต๊ะเล็กตัว
พอดีนะ
ก็
คิดว่าสิบ่พอว่าง
แล้วตอนนี้แหละ
เท่าเดิมก็เก้าตัวนับตั้ง
พอดีอยู่พี่เนาะ
เบลอเบลอ
อยู่ที่ข้างบนหรือเปล่า ดูข้างบน
ข้างบนก็สามโต๊ะไม่เกี่ยว
สอง
ข้างในก็สี่ข้างในก็สามโต๊ะ เปลี่ยนใหม่ทุกอย่าง
เดิม
แต่ว่าตอนนี้เตรียมเป็นก่อนเนาะพี่น้องแต่ว่ายังนั่งบ่ทันอะไร นั่งยังบ่ได้แต่ว่าเตรียมงานไว้ก่อน
อ๋อต้องถ้าภาพเก่าอยู่แล้วภาพเก่าเนี่ย ภาพเก่าอะ ภาพเก่าก็ยังอยู่ไง มีมีอยู่ถ่ายไว้อยู่ ต้องมีโดนถ่ายต้องมีไงเนี่ย เออจำไม่จำแต่จำก็จำไม่ค่อยได้มากเลย
นี่เราถูกแล้ว
ก็เนี่ยแหละก็ครบเหมือนเดิม แล้วใครเล่นเฟซวะ
แต่ก่อนตรงนี้ไม่มีไงเป็นโต๊ะกลม
งามกว่าเก่าอยู่เด้อพี่น้อง
ตรงไหนที่บอก
นี่ตรงนี้
เรือ
น่าจะ
อ่าตรงนี้
ก่อกำแพงแล้วก็เทพื้นอันนี้เลยพี่น้องแล้วก็ ซีเรียแล้วแหละ
อ่ามันจะมีเสาอ่ะ
เออเออตรงนี้มันยาวนู่นใช่ไหม
ใช่ เอาพอดีแหละ
เห็นร้านใหม่แล้วลืมภาพร้านเก่าเลย
จะไม่ลืมได้ไงตรงนี้ก็ทุบออก
<laughs>
ใช่มันตรงนั้นไม่เป็นเสา มันก็เลย
ก่อนจะกว้างกว่านี้หน่อย
ใช่
มันอยู่ในกรอบไงเหมือนเราตีเป็นวงให้มันอยู่อ่ะ ทีนี้ก็เลยพ่วงมา ได้ใช่ ตอนแรกตรงนั้นมันจะแคบๆหน่อยนะเออมีเออเบียดเบียดอยู่
อันนี้นะแต่ว่าอย่างนี้ทาสีแดง โอ้
ว้าวหัวนมสีชมพูนะ
อันนี้มันก็ทำไปนะ
มาแล้วพี่เหลืองพี่เหลือง
อันนี้เป็นซุ้มเก่า ยังหกอยู่พี่น้องเลย เพราะว่าเฮาท่านน่ะเคลียร์เนาะท่านน่ะเคลียร์แบบว่าถ้าเปิดร้านไปสิเคลียร์ตอนนี้ก็ยังหกในเพราะว่าปรับปรุงในก่อสร้างในเด้พี่น้องก็เลยแบบยังหกๆในเนาะ งามอยู่เลยพี่น้อง งามกว่าเก่า ลืมภาพร้านร้านเก่าเลยเห็นร้านใหม่ โต๊ะกับโต๊ะอันเก่าโต๊ะใหม่ พี่น้องสำหรับคลิปนี้นำกับสิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นามเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเด้อพี่น้อง หลานใหม่เป็นจะได้พี่น้องขี้ลายหรืองามก็คอมเมนต์มาบอกกันในเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาย